ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
น่าจะอยู่ในตลาดตัวเมืองปทุม
เปิดคลิปหน่อยวันนี้วันไหนวันที่เท่าไหร่
วันอาทิตย์แล้ววันพรุ่งนี้
สิบหกกุมภาหกแปดหวยออก ห้าศูนย์
ห้าศูนย์งวดที่แล้วห้าหนึ่ง
นี่ฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดปทุมธานีเราจะมาเปิดหูเปิดตากันปะพาชมซิมีอะไรบ้าง
นี่ก็จะเป็นเหมือนโซนเขาเรียกว่าอะไร แบบขายของขายข้าว
เป็นตลาดสดนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปริมน้ำกันเดินตรงไปข้างหน้าก่อน ตรงกรอกนั้นนะ อืม เราไม่อดตายแน่นอนเพราะร้านอาหารเพียบเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูริมน้ำก่อนนะฮะว่ามีอะไรกินบ้างไหม ใช่ครับ
ก็เป็นอารมณ์เหมือนตลาดสด
นี่
อีกซอยหนึ่ง
เฮ้ยมันแบบตลาดสดจริงๆเลยเขาเพิ่งตั้งหรือเขาเพิ่งเก็บเนี่ยเขาเปิดเปิดกลางวันเหรอ ฮะ ดูสิ
โอเค
เฮ้ยมีร้านขายของเล่นด้วย
<laughs>
ผลไม้รากไม้ผักสด
โอ้
คึกคักดีนะ
ดอกบัวเห็นแล้วนึกถึงตอนไอ้เนี่ย
นี่ของเล่นเพียบเลย
อืมตอนที่อะไรนะ ต้องเอาดอกบัวเก้าสิบเก้าดอก
เออ
แล้วมีกับข้าวด้วย
กับข้าวด้วย น่ากินมาก
ใช่
ไป เลือกเลยเอาถุงที่มันอย่าอย่าช้ำมากอะค่ะ
อันนี้ร้อยสามสิบ
อ๋อข้างตรงนั้นแปดสิบลูกเล็ก
เล็ก อย่างนี้เนาะ มันดูยังมีสีขาวอยู่หน่อยนึง ไม่ช้ำมาก
ได้ค่ะเอาไป
เลือกเอาเลยค่ะ สแกนจ่ายนะคะ
โอ้โห โอ้บรรยากาศ ไป ลงไปดูกันหน่อยปะ ถ้าเราไม่มีอะไรกินจริงก็กลับไปตรงนู้นค่ะไอ้ตรงศาลากลางเมืองที่มีเขียนผัดไทยกุ้งใหญ่เห็นปะ
อ่า
มีร้านหมูกระทงหมูกระทะอะไรเพียบเลย
อือหือ
นี่ฮะบรรยากาศให้ดู สุดยอดมาก สดชื่น
เหมือนมันตรงนี้มันจะเป็นแบบ ตลาดเลยอะค่ะตลาด
ตลาดสดเลยเนาะ อืม สดชื่นไหม ตะโกนว่า
วิวสวย <laughs>
เป็นพี่บาทนะนี่ฮะให้ดูบรรยากาศ วู้สุดยอดเลย นั่นลานบ้านเหนือน้ำนั่นไงขาวๆเห็นปะ
อ่า
เออ เฮ้ยเขามีเรือด้วยนะเยอะเลยอะค่ะ
เรือพาเที่ยว
เนี่ย เห็นว่ารับพาลอยอังคาร
แล้วก็น่าจะพาข้ามฝั่งไปฝั่งนู้น
ได้ เออน่าจะมีเรือข้ามฟาก ไอ้ตรงนั้นแถวๆสวนปทุมมั้ง ไปเรากลับไปดูกันหาอะไรกิน บรรยากาศดีมากครับ
ตอนแรกคิดว่าเราจะไปไอ้เนี่ยร้านร้านอะไรนะที่เคยมาประจำ
บ้านเหนือน้ำเหรอไม่เอาแพงเกินกินอะไรถูกๆดีกว่า
อ่าบ้านเหนือน้ำ
เก็บตังค์ไว้ใช้อย่างอื่นเนาะเราเดินออกทะลุซอยข้างหน้า
ออกได้เหรอคะ
น่าจะได้ค่ะ ดูศาลพระภูมิ
อ๋อ
โอ้โหทรงผมชายน้องดูร้านตัดผมครับดูดูเห็นไหม โกบาร์เบอร์โคตรคลาสสิกอ่ะ
นี่สวนสาธารณะ
เฮ้ยดูดิ
หย่อมน้อย
สุดยอด นี่ ร้านขายของแบบ
ๆเออ
ขายนาฬิกาอะไรเงี้ยสมัยก่อนเนี่ย
อืม
โอ้โห สุดยอด ดูไปเริ่มเลยไม่แพงนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้สตรอเบอรี่ปลูกได้ ในประเทศไทยหลายที่ โอ้ร้านยา โอ้ร้านยา ยาจีน โอ้ยร้านนี้ไม่เคยเห็นร้านแล้วเนี่ย แต่ก่อนเด็กๆต้องมาซื้อร้านนี้แหละ เสื้อผ้า นักเรียน นี่ เอาเปล่า เอาเปล่า นี่มีโต๊ะนั่งน้องอะไรจ๊ะ
ได้
ผัดไทยหรือหอยทอด
อะไรดีคะ
เอา อ๋อเขามี ส้มตำก็มีด้วย
ตำลาบยำผัดไทยหอยทอดจ้า สั่งได้นะคะนั่งได้จ้า
นี่แกงเห็ดก็มี
เออ
เอาว่า
นี่ไงบอกพี่อยากกินผัดไทยเลย
เอาหอยทอดทะเลก็ได้มั้ง
รสทะเลนะจ๊ะ
หอยทอดทะเลครับ
จ้า
แล้วร้านร้านนี้ทานนี้ครับ
ทานนี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋าจ้า
จ้ะ อันนี้เอา แกก็อะไร
นั่งได้เลย เนี่ยเดี๋ยวเอาผัดไทย
ผัดไทยอะไรฮะ
ธรรมดาผัดไทยทะเลผัดไทยกุ้งสดจ้า เอาผัดไทยธรรมดา ได้ค่ะลูกค้าจ๋า
เอา ลาบหมูมันเข้ากันไหมเนี่ย ตำ
ต้องตำต้องตำ
ตำเห็ด
เออตำเผ็ดรวมมันไม่เคยกิน
ไม่เคยกินนะอ่าลองเอาตำเห็ดรวมรสจัดครับไม่หวาน
เออ ตำเผ็ดปูปลาร้านะ
ตำตำเห็ดรวมฮะปูปลาร้า
กินนี่เหรอลูก กินนี่ค่ะเลยค่ะ
ทานนี่ครับ
อย่างเดียวเหรอจ๊ะ
อย่างเดียวครับ เราสั่งอะไรไปบ้างครับ
มีหอยทอดแล้วก็มีผัดไทยธรรมดา
หอยทอดทะเลผัดไทยธรรมดา
ตำเผ็ดรวม
ตำเห็ดรวมปูปลาร้านะครับรสจัดไม่หวาน
ใช่ไม่เคยกิน
แล้วก็ หม่าล่าย่างสี่ไม้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของอาหารกันนะนี่ให้ดูบรรยากาศก่อนของตลาดนี่ให้เราให้ดูครับโหคลาสสิกมากอ่ะชอบมากอ่ะ
ตลาด
ตลาดตลาดอ่ะเนี่ย โหคลาสสิกอ่ะชอบชอบชอบ นี่ครับตำเห็ด
ตำเห็ดรวม
ปูปลาร้าให้ดูใกล้ๆอ่ะลองชิมดิลองชิมสิ
โอ้ กินในนี่ขึ้นมา โอ้
อืมน้ำลายแตก น่ากินมาก นี่
อืม
อืมไง ปี๊ด
อืม
สุดยอด นี่ฮะเดี๋ยวเราต้องชิมให้ดูบ้าง มองไม่เห็นแล้วจอมันดับแล้วมั้ง
อย่าง
อืม นี่ครับ น้ำยาใหญ่ อืม
ลูกค้าเอาผักแก้มไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณครับสุดยอดเลยครับ
อร่อยไหมเค็มไหม
กำลังดีเลยฮะ
จ้ะ
สุดยอดมาก <laughs> สุดยอดเลยครับ
เห็ดจ้ะ
อร่อยมากครับ อือหือ ติดใจนี่ต้องมาบ่อยนะ
อืม
อืม อืม นี่ฮะเดี๋ยวเรารออาหารอย่างอื่นต่อครับ
กินด้วยกัน
นี่ฮะผัดไทยหอยทอด ชิมสิ
ระวังนะ
กินด้วยกัน
ดูท่าน่าจะแซ่บ
อืม นี่ฮะโอ้โห ดีมากเส้นดึงดีเลยอ่ะ
อืม
อืม ลอง อืม เส้นดีๆเลยอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ โอ้ยอร่อยที่สุดในปัตตภี อืม
อือ
อืม ไง
อืมอร่อยอร่อย
อืม อร่อยมาก อืม
อืม
สตรีทฟู้ด อืม
อิ่ม
อิ่มเต็มสิบให้ระดับไหน
เอาไปรสชาติเอาไปสิบเลยนะอร่อย นะยิ่งส้มตำอันเนี้ยเผ็ดรวมไม่เคยกิน นัวมาก
อืม
เออเราเคยกินแต่อะไรนะตำปูปลาร้าตำถั่วตำนู่นตำนี่อันเนี้ยเจ๋งมาก
อร่อยมาก โอเคครับ
ผัดไทยอะเส้นอร่อยชอบ
อร่อยเลยรสชาติไม่ใช่เส้นอย่างเดียวรสชาติทุกอย่างเขากลมกล่อมมากนะ
ใช่ อร่อยอร่อย
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันต่อครับ มื้อนี้ก็คงไม่น่าจะเกินสองร้อยบาทเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินก่อนนะ ให้ดูครับ นี่ร้านนี้นี่สองร้านนะผัดไทย
อ่า
ไป ขอบคุณมากครับ
ต้องบอก
สองร้านเมื่อกี้ค่าเสียหายร้อยห้าสิบบาท อ่ะเดี๋ยวเรา ลืมใส่ถุงมือ ต้องใส่ก็ได้ ลืมใส่ถุงมือ หมูกระทะที่รัก นี่ เจ้าพระยาหมูกระทะ เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าเข้าท่า